ขอเว้าในเสียงของผู้ปกครองผู้หนึ่ง การจัดให้เด็กไปทัศนศึกษาน่ะ คิดว่ามันดีอยู่ เด็กน้อยได้ไปเรียนรู้ เขาก็ห้าวโด่งๆ อยู่ แต่ในหัวอกผู้ปกครองนี่ ในกรณีใดก็อย่า ที่ลูกออกห่างจากเอิกเจ้าของนี่ คือต้องเป็นห่วงตลอดเวลา แต่กรณีที่มันเกิดขึ้น อุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้น ข้อยคิดว่าเด็กน้อยอนุบาลบ่สมควรที่สิได้รับอนุมัติให้ไปทัศนศึกษา ต้องเอาเด็กน้อยที่เขาซ่อยเหลือตัวเองได้ในขณะที่เกิดเหตุฉุกเฉิน อย่างเช่น <coughs> กระโดดลงจากรถบัสได้บ่ รถบัสมันมีประตูฉุกเฉินอยู่เทิงหลังคา แล้วก็อยู่ข้างๆ แล้วก็มีแนว <coughs> ให้กรีดให้กระจกแล้วก็ทุบ เด็กน้อยอนุบาลมันเฮ็ดแบบนี้บ่ได้ กระโดดลงไปปุ๊บขาหักแขนหัก ซึ่งเขาเห็นความสูงเขาก็ย้านแล้ว ควรให้มีได้ แต่ว่าต้องเป็นเด็กน้อยที่เอาตัวรอดได้ จากกรณีที่โดดรถบัสได้ วัวหายล้อมคอกมันเกิดขึ้นแล้วนะคะทุกคน ป.4 ป.5 ป.6 เขาซ่อยเหลือตัวเองได้ ไปเลย อนุมัติเลย แต่นี่เป็นอนุบาลค่ะ อนุบาลเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แล้วครูที่ไปด้วยคือคันละสามสี่คนค่ะ ครูไม่สามารถช่วยเด็กนักเรียนได้ทุกคนนะคะ ครูน้อยไม่สามารถช่วยเด็กนักเรียนได้ทุกคน แต่ถ้าเป็นเด็กโต เขาจะช่วยตัวเองได้เยอะ นึกภาพไปตามนะคะ มันก็ดีอยู่ ถ้าให้มีก็ต้องเอาเด็กนักเรียนโตไป แต่อีกกรณีหนึ่ง เราจะมาคัดที่ขนส่ง ที่บริษัทรถ คนเต็มร้อยไหม อุบัติเหตุที่เกิดมานั่น บ่ตกเขา กะหลุดโค้ง นั่นคือคนขับคุณเต็มร้อยไหม อันนี้บ่ได้โทษไผ อันนี้คือว่าเช็คทีละอย่าง ตรวจทีละอย่าง จั่งค่อยอนุมัติให้มาจอดอยู่หน้าโรงเรียน หมู่เจ้าคิดคือข้อยบ่ แล้วก็เช็ครถผ่านมาได้ยังไงนะคะ กรณีที่ไฟไหม้นั่น เพิ่นสันนิษฐานว่ายางแตก น่าจะ 99 เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เพิ่นกำลังตรวจรายละเอียดอยู่ เช็คผ่านมาได้ยังไงนะคะ ซึ่งมันเกิดขึ้นที่บริษัทขนส่งที่ตรวจสภาพรถ ความเสียหายในครั้งนี้คือไม่อยาก มันเกินคำบรรยาย บางคนลูกไปสอง กลับมาหนึ่ง ยายอันนั้น คนน้อยตุย แต่คนใหญ่รอด เพราะว่าไปคนละคัน มันไปทั้งเบิดสามคัน นั่นแหละ ข้อยเว้าให้หมู่เจ้าคิดตามข้อย หมู่เจ้าคิดคือข้อยบ่ ข้อยว่าอีกหลายคนที่คิดคือข้อย เด็กน้อยอนุบาลบ่ควรให้อนุมัติที่สิไปทัศนศึกษา ต้องให้เด็กน้อยโตที่เขาซ่อยเหลือตัวเองได้ในกรณีอยู่เทิงรถบัส กรณีที่ว่าต้องโดดรถบัสได้ หมู่เจ้าว่าคือข้อยบ่ แล้วก็ไปคัดที่ขนส่ง ที่ตรวจรถ สภาพรถ ผ่านมาได้ไง แล้วคนขับเต็มร้อยไหม นั่นแหละ ตรวจทีละอย่างจั่งค่อยผ่านมา แม่นบ่